สวัสดีจ้ะ คลิปนี้ก็ทำข้าวผัดไข่นะ ไข่จริงๆจ้ะ ขั้นแรกก็เจียวกระเทียมก่อน ไม่ต้องให้เหลืองมาก เดี๋ยวก็จะดำ ใส่ไข่ลงไป ก็กะว่าทำกินกันคนละจานนะ แต่จะทำจานเดียวเดี๋ยวก็จะบอกว่าเขาเขาชอบ ก็เลยทำคนละจาน สามคนก็ไข่สามลูก หรือจะสี่คนก็ได้นะ เพราะผัดเข้าไปแล้วมันก็จะเยอะ ใช่ไหม เราจะไม่ปล่อยให้กระเทียมเหลือง เพราะว่า ถ้ากระเทียมเหลืองแล้วมันจะชิ้น มันจะป่นนะ มันจะป่น อันนี้เราไม่ให้ป่นนะ จะอาศัยสับๆเอานิดหน่อย เรียกว่าผัดให้หอมนะ ให้หอมกระเทียม กระเทียมจะไม่ไหม้นะ จากนั้นก็ตักข้าว ข้าวก็เป็นข้าวเย็นนะเพื่อนๆ ข้าวเย็น เดี๋ยวนี้สมใจก็เลี้ยงหอยนะ ถ้าเอาเย็นเหลือก็เอาไปให้หอยกิน จะไม่ไม่ล้างทิ้งแล้วนะ เพราะว่า ทุกอย่างมีต้นทุนหมด ก็ผัดจนว่าข้าวเขาแตกกันเป็นเม็ดๆนะ ธรรมดาจะต้องขยำ แต่สนใจว่าเอามาไว้ในกระทะแล้วก็บี้ในกระทะเอาก็ได้ นะ เพราะกระทะมันใหญ่ ก็จะใส่ ซอสนะ ก็ใส่ น้ำมันหอย ไม่ใส่มากนะน้ำมันหอย เดี๋ยวหมด แล้วก็ใส่ผงนัว เขย่าเขย่าให้เขาปิวๆ เพราะยังไงเราก็ต้องคนอยู่แล้วนะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงให้เขามีความหวานในข้าว ก็กินไปก็นานานะ นานาสารพัดสารพันแล้ว เรามีฝีมือไม่ต้องกลัวอดอยากจะกินอะไรก็ทำเอา จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เราชอบนะ บางทีทำแล้วไม่อยากกินก็มี เพราะว่าคนเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเขาเรียก น้ำขึ้นน้ำลงไหม โลกมันก็อยู่อย่างนี้ บางทีทำแล้วไม่อยากกินโดยเฉพาะสมใจเนี่ย บางทีทำแล้วเนี่ย กลิ่นมันเข้าจมูกอิ่มเลย ไม่อยากกินเอาดื้อๆก็สบายลูกบ้านไป เขาเรียกอะไร คนทำไม่ต้องกินคนกินไม่ต้องทำอ่ะ จะอยู่อย่างนั้นเยอะนะ นะ ไข่ก็อยู่จะอยู่เป็นริ้วๆนะไม่ต้องใส่อะไรเลย ว่าเราไม่มีกุ้งไม่มี หอย หมูก็ไม่มี ไข่ก็ได้จ้ะ นะไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเอา มือไปขยำหรือว่าทำอะไรข้างนอกนะ เขย่าเอาในกระทะนี่แหละ แล้วก็ผัดให้มันหอมนะ นี่ถ้ามีถั่วลันเตามีข้าวโพดนะเพื่อนๆ จะงดงามกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเออไม่มีสนใจมีแต่ต้นหอมผักชีพริกสด เดี๋ยวค่อยใส่ที่ตอนหลังนะ อืมเห็นไหม ง่ายๆนะสามลูก สำหรับ สามจานหรือสี่จาน สมใจก็จะใส่พริกไทยป่นนิดนึงนะ เพื่อให้ข้าวหอมนะหอมพริกไทย บางคนเขาจะใช้อีกก็เอาโรยข้างนอกได้นะ ได้หมดถ้าสดชื่น เพราะว่าจะมี น้ำปลาให้เติมข้างนอกมะนาวให้เติมข้างนอก ข้างในก็จะทำแบบนี้เท่านี้เอง ต้นหอมผักชี พริกสด ง่ายๆนะ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มา ชมผลงานของสมใจ ทั้งคลิปทั้ง กำลังแรงใจ สวัสดีจ้า